ครับ สวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชภัณฑ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมวันนี้นะครับผม วันนี้จะขอนำเสนอนะครับผม Mermaid Fighter นะครับผมตัวนี้ บางคนเขาก็เรียกน้ำตาลทองนะครับผมตัวนี้นะครับผม ทำไมถึงน้ำตาลทองนะครับเนี่ยครับนะครับ ดูคลิปนะครับผม น้ำตาลนะครับ ตัดทองนะครับผมนะฮะถ้าแดงทองก็ตามสีเลยนะฮะ อีกรุ่นนึงก็สามสีนะครับผม มันก็จะมีเป็นสามสีนะครับ ตัดคลิปนะครับ ดูง่ายๆนะครับผม นะฮะบางคนเขาไม่ชอบสีฉูดฉาดนะครับผม พวกแดงทองนะก็มาเล่นน้ำตาลทอง เพราะ weight จะเท่ากันหมดนะครับผม นะฮะ weight ร้อยสิบนะครับผมขีดร้อยสี่สิบกรัมนะครับผมน้ำหนักเหยื่อนะครับ ขนาดสายก็ สิบห้าถึงสามสิบ ปอนด์นะครับผม นะฮะตัวนี้เป็นของ Mermaid นะครับผมคัน Mermaid นะครับผม นะเป็นลายผ้านะลายผ้าทั้งคันเลยนะครับตัวนี้นะฮะ แน่นอนนะไกด์ฟูจิแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับผม นะฮะเป็นฟูจินะครับผม นะเป็นฟูจิรุ่นใหม่นะครับผม สีอลูนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับผมตัวนี้ นะฮะลายผ้าทั้งเส้นเลยนะครับผมตัวนี้ นะฮะ นะฮะ blank มีความเหนียวนะเหนียวมากเลยนะครับผมพวกตระกูล Mermaid นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ได้หลายงานเลยนะครับงานบึกนะงานอ่างนะครับงานแม่น้ำงานทะเลได้หมดเลยนะครับ นะดู blank นะดู blank นะ blank หนานะครับ blank หนานะครับผมไม่บางนะครับผมหนาๆเลยนะครับผม นะลายผ้าทั้งเส้นเลยนะครับ นะตรงนี้เป็น top นะครับผมตรงนี้ตรง top นะ top จะใหญ่กว่ารุ่นเก่านะ ทำให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับผมตัวนี้นะครับผมสายไม่ขาดง่ายนะครับผม ไกด์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะทำให้สายไม่ขาดง่ายนะครับผมใช้ไกด์คุณภาพสูงๆนะพวกฟูจินะครับ สายจะไม่ค่อยขาดนะครับ นะลายผ้าทั้งเส้นนะครับผม นะฮะเนี่ยลองดูนะลายผ้าทั้งเส้นเลยนะครับ ตัดคลิปนะครับผมน้ำตาลทองนะครับ นะฮะ นะครับ ด้ามก๊อกนะครับผมแน่นอน นะครับผมคุณภาพขนาดนี้ยังไม่เคลือบมาให้แน่นอนนะครับผม นะฮะเนื้อก๊อกค่อนข้างดีมากเลยนะครับนะฮะมีความละเอียดเนียนเลยนะครับ นะไกด์ฟูจินะครับผม นะตัวนี้ไกด์ฟูจิแน่นอนนะครับผม นะด้ามก๊อกเต็มนะครับผม อันนี้ตูดคันนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ผมได้เบสสิบมานะครับผมนะตัวนี้ได้แต่เบสมานะได้เก้ามาได้สิบมานะครับผมส่วนสปินยังไม่ได้มานะครับผม ของยังผลิตไม่ทันนะครับรุ่นนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าผมฟุกได้มานะครับผมได้มายี่สิบคันนะฮะเบส เบสสิบฟุตนะครับผมตอนนี้เป็นของหายากไปแล้วนะครับ Mermaid นะครับผม นะฮะมีมีครอบครองไว้ดีนะครับผมพวกนี้นะครับผม ไปตกปลาไว้โชว์เพื่อนนะครับผมไปอวดเพื่อนได้หมดเลยนะครับผม เนี่ยสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมสนใจสินค้านะ โทรมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้นะฮะ เพจก็สั่งได้เฟซก็สั่งได้นะครับผม เฟซก็พานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม สั่งได้เลยนะครับส่งได้มีบริการจัดส่งนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ